ซ่อมและ Test แม็กไดรฟ์ Loncin สอง ยู หมายเลขงาน ไอ เอ็ม เจ็ดสองสี่สองสองศูนย์ ทำการ test ผ่านตัวโปรแกรม ใส่ encode นี่นะครับ ทำการอ่านข้อมูล นี่ครับข้อมูลมา ทำการเคลียร์ข้อมูลนะครับ แล้วใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป ทำการ encode ข้อมูลอีกครั้ง การรูดสมุดนะครับ การ read ข้อมูล นี่ครับข้อมูลปกติ หมายเลขงานซ่อมเครื่องนี้จะเป็น ศูนย์สองสองหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ